นะครับ หน้านี้ ทีนี้เลื่อนลงมานะครับ จะได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ให้อาจารย์คลิกนะครับที่คำสั่ง add an activity or resource เหมือนเดิมนะครับ กิจกรรมแล้วก็เนื้อหาทุกอย่างจะเพิ่มได้ที่เมนูนี้ คราวนี้เรามาเพิ่มตัวแบบทดสอบหรือ Quiz กัน พอเลือก Quiz เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ คลิกที่ปุ่ม add นะครับสำหรับการเพิ่ม Quiz หรือแบบทดสอบนะครับ เราจะแบ่งง่ายๆเป็น สอง ขั้นตอนย่อยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือการสร้างตัวแบบทดสอบที่เป็นคล้ายๆกับโครงนะครับ คล้ายๆกับโครงคล้ายๆกับใบปกนะครับ ซึ่งจะมีการระบุเรื่องของรูปแบบของข้อสอบนะครับกำหนดระยะเวลาต่างๆ อะไรพวกนั้นนะครับ อันนั้นคือ step แรกขั้นตอนแรก ส่วนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่มข้อสอบเข้าไปในแบบทดสอบนี้นะครับ ข้อสอบที่เราสร้างเอาไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้นั่นแหละครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มกัน